ฟืนก่อไฟเอาโดนใหญ่ว่าจ้าเพื่อนจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าเป็นยังไงสุขสบายดีกันทุกคนเนาะจ้าเนาะแอลกลับมาสบายดีคือเก่าแล้วจ้ายิ้มให้กับตัวเองและยิ้มให้กับคนรอบข้างจนเพื่อนแล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตมันมีความสุขและมีความหมายยิ่งยิ่งขึ้นจ้ามื้อนี้นะคะหลังเลิกงานเนาะ แอลก็กลับมาบ้านเพราะว่าช่วงนี้มันอากาศแล้วมันจะเริ่มเย็นแล้วแอลต้องก่อไฟข้างในบ้านแอลนะคะเพราะว่า ส่วนมากชีวิตของแอลจะใส่ชีวิตอยู่ของเทิงมีเพราะว่าอยู่ของเทิงมันมันเป็นห้องนอนแอลมันมีครัวน้อยๆนะคะก็ตอนคุณแอลจะอยู่อ่าอยู่ของเทิงส่วนข้างล่างนี่แอลก็จะ เอาไว้ถ้าถ้าเพื่อนมาบ้านหรือว่ามีงานปาร์ตี้อีหยังนะคะแต่ถ้าหน้าหนาวจังซี่นะคะแอลจะต้อง อ่า ดูแลดอกไม้ต้นไม้แอลที่เอ่อหน้าร้อนนะคะย้ายเข้ามาข้างในบ้านแล้วจ้าเราจะต้องก่อกองไฟเนาะเพราะว่าส่วนมากนี่แอลจะบ่ค่อยจะเปิดแอร์ให้ซุ่มหรือว่าแอร์ร้อนปานใดนะคะแอลจะ ใส่ความร้อนจากเตานะคะเตาผิงไฟนี่แหละจ้าเพื่อนๆแอลก็เลย ต้องผิงไฟนะคะเดี๋ยวพามาเบิ่งนะคะว่า ต้นส้มจี๊ดแล้วก็ต้นไม้นะคะที่แอลปลูกอยู่ข้างนอกนะคะตอนหนาร้อนแอลได้ย้ายของเขาแอลได้ย้ายเขาเข้ามาในบ้านแล้วจ้าเพื่อนแอลสงสารเขาแหมปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วดูแลเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องดูแลต่อไปเนาะจ้าเนาะจนกว่าจะตายไปจากกันข้างหนึ่งนะคะป้าเดี๋ยวแอลพาไปเบิ่งว่าต้นส้มจี๊ดของแอล ที่แอลเก็บมาเลี้ยง มันจะเข้าปีที่สองแล้วเนาะมันจะเป็นยังไงไปเบิ่งกัน จ้าไฟของแอลนะคะก็เริ่มจะลุกแล้วเนาะนะคะเดี๋ยวมันก็อุ่นจ้ารออีกจักหน่อย ห้องรับแขกข้างล่างของแอลก็จะอุ่นแล้วเนาะจ้าเนาะเห็นไหมคะเพื่อนๆนี่เลยต้นอ่าต้นวาสนาของแอลปีนี้บ่ได้ออกดอกให้แอลนะคะแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะแอลก็เลี้ยงดูไปเรื่อยแล้วจ้าเพื่อนๆนะคะดอกกุหลาบพัน ดอกอ่าดอกอ่าราชินีไข่มุกเนาะ ราชินีไข่มุกก็เริ่มร่วงแล้วนะคะเกล็ดมังกรก็เริ่มร่วงที่แอลย้ายเข้ามาในบ้านเนาะจ้าเนาะส่วนดอกชบากีบนะคะหรือว่าพุทเอ่อชบาเอ่อ ซ่อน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 พุ่มเหรอหรือจังใดอะที่มันเป็นดอกไม่หลายๆกีบไม่หลายสันนะจ๊ะเพื่อนนะคะที่แอลอันนี้แอลก็ไปเก็บเขามาเลี้ยงนะถ้าเพื่อนๆจำได้นะคะถ้าเพื่อนๆจำได้ดอกไม้ทุกชนิดนะคะที่ปลูกอยู่ในบ้านแอลนะคะแอลจะไปเก็บเขามาเลี้ยงนะคะส่วนต้นกล้วยต้นกล้วยก็เริ่มใหญ่แล้วจ้าเพื่อนเห็นไหมคะ ต้นกล้วยที่เอ่อมันแยกหน่อออกมาเนาะแอลก็เลยแยกปลูกนะคะ อันนี้คือต้นกล้วยนะคะต้นกล้วยแคะเนาะ เห็นนะคะ นี่เลยจ้ะความสุขเล็กๆน้อยๆของแอลนะคะ นี่เลยอันนี้สงสัยมันเกล็ดมังกรเนาะ เพราะว่ามันก็เลยเริ่มร่วงแล้วเนาะจ้ะเนาะแต่ว่ามันก็เกิด ดอกไม้มันก็จะเกิดอยู่นะคะ อันนี้ก็คือส้มจี๊ดจ้าเพื่อนต้นส้มจี๊ดนะคะแอลใหญ่เขาเขามาข้างในบ้านเนาะ นี่เลยเพราะว่าแอลต้องเขาตั้งเขาไว้ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันมีแสง บางทีมันก็ไม่เจอแสงแดดแน่เนาะจ้ะเนาะมันบ่อยู่ในมุมมืด อันนี้สงสัยมันอ่าบ่รู้คือกัน <laughs> มันจะนี่เห็นว่าเขาเพื่อนโอ้ยเบิ่งนี่อ้าส้มจี๊ดโอ้ลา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 แม่เจ้าส้มจี๊ดแอลได้กินแล้ว ต้นส้มจี๊ดของแอลนะคะเพื่อนๆเดี๋ยว นี่เลย ส้มจี๊ดส้มจี๊ด เดี๋ยวเรามาลองกันเนาะว่ามันจะจี๊ดจ๊าดคือจังปีกายบ่ มัน หอมอ่ะ หอมมากๆเลยอ่ะ เปลือกมันของแอลก็จะทิ้งไว้นี่แหละ <laughs> ให้มันเป็นปุ๋ยคือเก่าเนาะ อืม เนี่ยอ่อนมากเลยอ่ะ ข้างนอกอากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะเพื่อน รู้สึกว่าฝนมันจะตกมันจะลิ่นจักหน่อยนะคะ แอลก็เลย ออกบ้านบ่ได้ ก็เลยต้องเฮ็ดงานในบ้านต่อนะคะ นี่ ส้มจี๊ดส้มจี๊ด อ่า เนื้อมันไหม <laughs> ขาดพริกเกลือ อืม อ่าส้ม ว้า ไอ้สมในใจเลยปีนี้ ที่สมๆจังเสียคิดว่ามันโดนแดด ปีกายนี่บ่ปีกายปีก่อนนี่ปีกาย ปีก่อนนี่เนาะบ่แม่นปีกายปีก่อนนี่ ผสมปานนี้อ่ะ โหแต่ว่าปีนี้สมมากเลย สวย ภูมิใจเด้ไปเก็บเขามาเลี้ยงแล้ว เขาออกดอกออกใบออกผลให้แอล มันเป็นความภูมิใจแบบหนึ่งนะเพื่อนมันเป็นความสำเร็จอีกแบบหนึ่ง ถึงจะบอมีค่า ทาง วัตถุนะคะ แต่ว่ามันก็มีค่าทางใจ มันมีค่าทางใจมากเลยนะลูกนะ เดี๋ยวก็จะจับมันนะ เนาะ เฮ้ยมีอย่างอีก มีหลายต้นใหม่อยู่จ้าที่เอาง่ายเขามา เอช ที แอล เอช ที แอล นะคะ เอามาจากป่าเนาะ แอลทำความสะอาดเสร็จแล้วหรือว่าดอกเถาดอกแก่ๆนะคะ แอลก็จะมาโยนไว้สนามหน้าบ้านแอลสนามหญ้าหลังบ้านแอลมันก็มีเกิดในแอลเห็นอยู่เด้ มันก็จะมีเห็ดขอนสนก็มีเห็ดอ่าเห็ดหางไก่งวงก็มีได้แอลพาไปเบิ่งข้างนอกจ้าอ่าเห็ดม่วงก็มีอยู่จ้าเพื่อนอ่าเห็ดม่วงก็มี แต่แอลพาไปเบิ่ง นั่นจ้าเพื่อนสนามหญ้าบ้านหลังหน้าบ้านแอลเนาะพวกเห็ดพวกอีหยัง นะคะเห็ดน่ะ แอลก็ เสร็จแล้วแอลก็มาหว่านไว้จังซี่ล่ะจ้าทำความสะอาดเสร็จแล้วแอลบ่ต้องเอาเข้าป่า แอลก็หว่านลงเอ่อพื้นสนามหญ้าหลังบ้านแอลเนาะมันก็เกิดให้แอลอยู่เด้ถึงจะบ่เกิดหลายแอลก็ไม่เก็บไม่กินอยู่จ้านะคะ ได้ฮักกับอ้ายหัวใจได้ ปริญญา ชีวิตผู้สาวบ้านนา วุฒิการศึกษาก็น้อย ฝากโตกเตรียม ตกจงเรียนเรือนรอง หนาว หนาวมากเลยข้างนอกอากาศข้างนอกหนาวหนาวจ้าเพื่อน ไฟแอลอุ่นแล้ว ส่วนมุมทางนี้เนาะแอลได้เปลี่ยนอ่าเปลี่ยนดอกไม้มาตั้งไว้เพราะว่าแอลต้องการพื้นที่นะคะส่วน ตะตะกอนตรงนี้นะคะตรงนี้เนาะตรงหัวมุมนี้แอลจะ ตั้ง อ่าต้นต้นจังไว้เนาะแต่ว่าต้นจังนี่แอลเปลี่ยนเอาไป ไว้อยู่ในห้องน้ำนิดหน่อยของแอลนะคะ ส่วนต้นอ่า ส่วนต้นซักนี่นะคะแต่ก่อนก็อยู่มุม มุมทางอ่า มุมทางอ่า นั่นเนาะมุมทางที่ว่า อ่าต้นส้มจี๊ดอะนะคะ อยู่เนาะแอลก็เลยย้าย ย้ายมาอยู่มุมนี้ นะคะเพราะว่ามันเข้ามันเหมาะเจาะกับมุมพอดีนะคะมัน เอ่อ <laughs> มันสัมผัสกันได้เนาะจ้าเนาะแล้วก็แอลก็จะ ตัดนะคะตัดกิ่ง ตัดกิ่งของสนออกนะคะบ่อยากเอ่อต้นเอ่อ อืมต้นซักออกบ่อยากให้มันใหญ่นะคะแอลจะเลี้ยงแอลจะเลี้ยงต้นไม้ว่าให้มันใหญ่นะคะแอลก็ต้องตัดออกจ้าเพื่อนๆนะคะ แต่ละมุมของบ้านแอลเนาะแอลจะมัก ตั้งต้นไม้ สีเขียวให้มันเบิ่งสำบายตาเนาะจ้ะเนาะ นะคะแอลจะ บ่รู้คือกันแอลมักอ่ะ <laughs> โอเค ไกล แสนไกล สุดโค้งขอบฟ้า ไกล สุดตา ฟ้าไม่อาจกั้นใจ ห่วงสุดห่วง ใจนั้นแสนห่วงใย จ้าเพื่อนๆจ้าเมื่อวานนี่พอดีแอลกลับมาจากที่ทำงานเนาะแอลก็ได้ไปเก็บ Granatäpfel อ่าแอปเปิลนะคะที่มีลูกอ่าที่มีผิวแบบ อ่าแข็งๆอะค่ะแต่ว่ามันสามารถที่จะเอามาเฮ็ดแยมได้มาเฮ็ดขนมได้เนาะแอลไปเก็บมาจากบ้านลูกค้าหลายแอลก็เลยมาเฮ็ดแยมไว้นี่แอลก็เลยต้องมา เก็บไปไว้ห้องเย็นอีกห้องนึงเนาะจ้าเนาะนะคะเพราะว่า เมื่อวานแอลเฮ็ดเสร็จแล้วแอลบ่ได้ลงคลิปอหย่างหนูจ้าเพราะว่ามันเมื่อยเดี๋ยววันนี้แอลจะมาทำความสะอาดแล้วก็จะ นี่ แอลได้หลายกระป๋องหลายขวดอยู่นะเพื่อน <laughs> ส่วน ส่วนที่ ส่วนที่มันเหลือมันเศษเนาะแอลก็ ว่าจะลองเฮ็ดเป็นควิดกวนเนาะมันก็โอเคมันก็แซ่บอยู่เด้ มันก็คือจังรสชาติคือจังอืมอหย่างวะ <laughs> เอาบอกว่าถืออะรสชาติมันก็จังอย่างมันก็แซ่บอะ คือจังบอกหนักกวนนะคะสับปะรดกวน แต่ ไป แซ่บอีหลีเด้ว่ามันมันติดตัว <laughs> เพื่อนๆจำได้ว่าจ้าแอปเปิลที่แอลไปเก็บมาจากบารุค่าเมื่อ สองเดือนที่แล้วเนาะ สภาพมันก็ยังดีๆอยู่จ้าเพื่อนอาจจะเหี่ยวจักหน่อยนะคะอาจจะ เหี่ยวอาจจะเนื้อ <laughs> เหี่ยวแต่ก็บ่เป็นอย่างจังเพื่อนเนาะเก็บไว้ได้โดนมื้อนี้แอลจะมาเฮ็ดน้ำแอปเปิล ดื่มเสริมเพื่อสุขภาพน้ำแอปเปิลนี่จะดีนะเพื่อนๆเหมาะสำหรับการล้างลำไส้นะคะการล้างลำไส้ล้างกระเพาะอาหารได้เป็นอย่างดีที่จ้าน้ำแอปเปิลเนาะ เดี๋ยวมาเฮ็ดกันนะเอาเอาไปล้างก่อน เดี๋ยวแอลจะล้างแอปเปิลกันเนาะเพราะว่ามันก็จะมีส่วนหนึ่งที่มันเน่านะคะมันเน่ามันเปื่อยเนาะแอลก็จะปาดส่วนที่มันเน่าออกนะคะแต่ยังกินได้คือเก่าจ้าเพื่อนนะคะ อ่ะ นี่ตรงไหนมันเน่าเนาะแอลก็จะปาดออกนะคะ โอเค แอลก็จะปั้นมันทั้งสี่เลยจ้ะลืม เป็นยังกินได้คือเก่า วิตามิน <laughs> แซ่บน้ำแอปเปิ้ลแซ่บ แอปเปิ้ลที่เราไปเก็บมามันไม่ได้ฉีดยาเนาะ มันไม่ได้นั่น โอเค เห็นไหมคะข้างในก็ยังเนื้อขาวสดชื่นกรอบคือเก่าจ้ะ แต่แต่ว่ามื้อนี้อาจจะมาเฮ็ดน้ำแอปเปิ้ลปะเฮ็ดกัน มาม่าแอลก็ยังเหลืออยู่จ้าเพื่อน มาม่ามาม่าหมูสับ น้ำแอปเปิ้ล So เสร็จแล้ว อืม แซ่บดีต่อกระเพาะลำไส้จ้าเพื่อน น้ำแอปเปิ้ลนี่ บ่เอาทิ้งจ้า นี่คือกากแอปเปิลเนาะโอ้ยลูก ตกใจหมด โอ้เชฟคอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Ich habe gerade Apfelsaft gemacht. Selbst. Jetzt.
Oh, wunderbar. Danke. Schmeckt sehr gut.
<laughs>
Wunderbar.
Erfrischung, ne, Mosi?
Ah, wirklich.
Mhm. Und äh, den Äpfel, Schale und sowas. Gibst du die Hühner morgen, ne?
Kein Problem.
<laughs> ตามสไตล์บ้านๆจ้าเพื่อนๆเนาะ นี่วะ
Hm? <laughs>
So มุมนี้เราจะปลูกเอ่อ ว่านหางจระเข้ ส่วนมุมนี้ก็คือต้นเงินนะคะตะกี้เอาเห็ดใบมันหัก ให้น้ำต้นเงินนี่ให้น้ำบ่ต้องหลายก็เจ้าว่า ส่วนส่วนนี้ก็คือต้นมะกรูดใบมะกรูดแอลจ้านี่นี่คือต้นใบมะกรูดแอลเนาะ นะคะ เพื่อนๆจ้า โอ้ยมุมแต่ละบ้านแต่ละมุมของแอลนะคะ แอลก็จะมีมุม ปลูกต้นไม้อ่ะอันนี้ก็ต้นส้ม ต้นวาสนาที่เอาปักไว้ในแจกันน่ะนะคะ เนาะ ก็มีหลายๆคนถามแอลมาว่าแอลเป็นหยังคือบ่ลงมาอยู่ของล่าง ของครัวมันใหญ่กว่าอยู่ของของเทิง ส่วนมากเราแอลคุ้นเคยแอลเคยชินอะ อยู่กับของครัวของเทิงชีวิตชีวิตของแอลอะ เตือเกือบตลอดยี่สิบปีอะ อยู่แต่ของเทิงนะคะข้างล่างนี่แอลจะมาใส่เป็นบางที่ที่แอลเฮ็ดอาหารแบบหม้อใหญ่ๆนะคะ อยู่ของเทิงมันสะดวกสบายกว่าข้างล่างนะทำความสะอาดง่ายพร้อม อาจบ่แน่ดอกจ้า ถ้าขุนย่างขึ้นบันไดลงบันไดบ่ได้หรือว่าแอลย่างบ่ได้ ขึ้นลงบันไดบ่ได้อาจจะมาอยู่ข้างล่างนี่แหละ นะคะ โอ้ยหมดแล้วนี่ <laughs> เดี๋ยวจักหน่อยก็ขึ้นไปให้ขนมปังให้ขุน กับข้าวแลง อ้ายแซ่บ <laughs> เดี๋ยวทำความสะอาดข้างล่างแล้ว แอลจะขึ้นไปอาหารแลง ไป ส่วนนี้ก็คือห้องแรกที่อยู่ประตูหน้าบ้านแอลเนาะอยู่ห้องนี้มันก็จะมีแสงแดดเข้ามาแล้วก็ร้อนจักหน่อย แอลก็ย้ายต้นส้มจี๊ดจ้ะเพื่อนส้มจี๊ดแล้วก็ดอกคาเมล่านะคะแล้วก็นอดดอกต้นหนวดเอ่อหนวดปลาหมึกมันก็อยู่โดนแล้วเนาะ นะคะส้มจี๊ดนะแอลก็ย้ายมาอยู่นี่จ้าเพื่อน ส่วน <laughs> ทางนี้ก็มีดอกไม้คือกันจ้าเนาะแอลย้ายมาอยู่นี่เลยตลอดหน้าหนาวนะคะ ต้นผักเกษตรหรือว่าต้นกฐินก็ เก็บกินได้ตลอดปีสำหรับแอลเนาะเดี๋ยวอาจจะพามาเบิ่งเดี๋ยวอาจจะพามาเบิ่งดอกไม้แล้วก็ตะไคร่น้ำที่แอลเก็บมาเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว ว่ามันเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนำแอลจ้า นี่เห็นบ่จ้า สุดยอดเลยโอ้อากาศเริ่มหนาวแล้ว ดอกไม้ก็ยังมีดอกไม้บานอยู่จ้าเพื่อน ตกแลงมานกกับเขาหั่งเนาะ เสียงหกนกฮ้องก็มีจ้ะ กุหลาบ เดี๋ยว <laughs> ถ้าวันเสาร์อาทิตย์แอลว่างแอลก็จะมาทำความสะอาดสวนหน้าบ้านแอลจ้าเพื่อนเพราะว่าช่วงนี้งานหนักอีหลีเนาะไปเข้าบ้านกันบัดนี้ โอเค จ้าเพื่อนๆจ้า นี่แหละจ้าชีวิตหลังเลิกงานของแอลแต่ละมื้อแต่วันเนาะจ้าเนาะกลับมาจากที่ทำงานนะคะก็มาก่อไฟเตาผิงไฟในบ้านเพราะว่ามันอากาศมันเย็นนะคะบางมื้อแอลก็ออกไปเฮ็ดสวนหน้าบ้านแอลนะคะหรือว่าสวนหลังบ้านแต่ว่ามื้อนี้กลับมาจากที่ทำงานมันเหนื่อยเนาะก็เลยเฮ็ดงานในบ้านสิ่งใดมันที่มันตกค้างอยู่อะแอลก็เฮ็ดมันแล้วจักหน่อยนะคะเพราะว่าจะเฮ็ดอีหยังจ้าเพื่อน นะคะรักในสิ่งที่เราทำ ทำในสิ่งที่เราชอบและสิ่งนั้นจะดีต่อใจเราและก็คนรอบข้างจ้าเพื่อนนะคะสุขภาพร่างกายดูแลรักษากันไว้ดีๆค่ะเจ็บป่วยขึ้นมาแล้วมันจะลำบากนะคะด้วยความรัก ความห่วงใยจากสาวคุยบ้านค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ ขึ้นบ้านก่อน